ขายเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้ทีเนสมอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดสามารถใช้กับ Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8และ Windows 8.1ทํางทำงานเงียบกว่าสำหรับเครื่องราคาเบาๆเ,เครื่องใช้งานได้ดีตัดงานรายละเอียดได้แม่นยำความเร็วสูง ด้วยคุณภาพบอร์ดเวอร์ชัน USB 2.0 3.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูไร้กับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊กสามารถตัดผ่านโปรแกรมอีาลาร์คอ d ์ด AutoCA คหรือโปรแกรม a r t c ัด,ดสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์พริ้นเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมได้ทันทีโดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมหัวจับใบมีดตุ้นใหม่เป็นไม่เหล็กและไม่ต้องไปตั้งค่าใบมีดให้ยุ่งยากอีกต่อไปและแถมใบมีดตัดสติ๊กเกอร์ให้อีก3ามใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติ๊กเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาราคาเพียง28,000บาทสนใจโทร0 8 6 9 8 2 3 7 0 2 0 8 6 9-82-3702หรือ085-359-0250 085-359-0250ด่วนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเปิดร้านตัดสติกเกอร์แล้วยังตัดสติกเกอร์ไม่เป็นทางเรามีวิดีโอสื่อการสอนการใช้งานโปรแกรมคาดรดอีลาสแถมให้ลูกค้าสามารถเรียนได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องปเปลี่ยนเพิ่มเติมประหยัดค่าใช้จ,จ่ายและทางเราแถมลายสติกเกอร์ให้อีก2 0,000กว่าลายเพื่อลูกค้าสามารถจะดึงลายมาใช้งานได้ทันทีประหยัดเวลาและที่สำคัญบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับลูกค้าทุกทท่านงานของท่านติดปัญหาเมื่อไหร่ทางเราก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ท่านด้วยโปรแกรมค,มควบคุมคอมระยะไกลให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทันทีสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร086 982 3702 085 359 0250ด่วนขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโ,โ,โลโก้รูปภาพป้ายโฆษณา,ป,า,าป้ายต่างๆตู้ไฟครองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้า กรอบรูปงานพร็อตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟงานรวดเร็ว3 8 4 0 0บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมคอร์ดอร์ปลั๊กอินและอาร์ตคัตใบมีดมาตรฐานมิมากิหน้าจอทัชสกรีนและสามารถใช้ SD card ดได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย s e r i a l p o r t และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติเกอร์มวนใช้งานง่าย เบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อนเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด ศูนย์ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิลและไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตร30พิเศษ28,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์ม้วนชุดใบมีดตัดหวัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ USB สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้สนใจโทร0 8 6 9 8 2 3 Um. Mm -hmm.